การแสดงความคิดเห็นเรื่อง รักที่คุ้มภัย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการใช้พจนานุกรมกันไปแล้ว ในวันนี้เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเรื่องรักที่คุ้มภัยกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปแสดงความคิดเห็นนั้น เรากลับไปทบทวนเรื่องรักที่คุ้มภัยกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ผมชื่อจ๊อกครับ ผมเป็นจิ้งจก บ้านที่ผมอาศัยอยู่ทาสีฟ้า เป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนมีหลังคาซ้อนๆกัน ผมชอบมากและมักจะยึดเป็นห้องนอนของผมไปเลย เจ้าของบ้านที่ผมอยู่ผมขอเรียกว่าคุณท่านก็แล้วกันนะครับ คุณท่านติดไฟไว้ที่ชายคาที่ซ้อนกัน ทำให้มีแมลงบินมาเล่นไฟมากมาย จึงถูกใจผมนัก เพราะไม่ต้องไปหากินไกล คอยจับแมลงที่มาเล่นไฟอย่างอิ่มแปร่ ผมก็เลยหลับสบายตลอดวัน ตกค่ำพอผมเริ่มหิว ไฟที่ชายคาบ้านเปิดพอดี ผมจึงดับความหิวด้วยแมลงตัวเล็กๆเหล่านั้น เพื่อนของผมชอบมาจับแมลงที่บ้านของผม มันบอกว่าที่บ้านของมันน่ะไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้าน เลยไม่ค่อยมีแมลงมา มันจึงถือโอกาสมากินอาหารที่บ้านของผมเป็นประจำ ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะมีอาหารเหลือเฟืออยู่แล้ว ผมลืมบอกไปว่าเพื่อนผมชื่อแจ็ค มันช่างคุย มีเรื่องโน้นเรื่องนี้มันเล่าให้ฟังเสมอ บ้านที่มันอาศัยนอนอยู่ชายคาถัดไปนี่เอง วันหนึ่งแจ็คเล่าให้ฟังว่า เนี่ยนายรู้ไหมลูกชายเจ้าของบ้านเราอะนะ ชอบพาเพื่อนมาที่บ้านแล้วเปิดประตูหน้าต่างทำอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงกุกกักกรอบแกรบซูดซัดฮ่าอย่างเนี้ยบ่อยๆ นายรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกัน อะไรของนายกุกกักกรอบแกรบซูดซาดห้าไม่เห็นรู้เรื่องเขาร้องเพลงกันกระมัง ไม่ใช่เขาเสพยากัน ไอ้ยาพวกนี้น่ะอร่อยตรงไหนนะ ขึ้นชื่อว่ายาเราก็ไม่อยากยุ่งแล้ว กินแมลงอร่อยกว่าเป็นกอง
ว่าแล้วจ๊อกก็งับแมลงตัวอ้วนที่บินผ่านหน้าไปอย่างชำนาญ
นายไม่รู้อะไร เราได้ยินเด็กๆเขาพูดกันว่ารสอร่อยนะ มันไม่มี แต่มันทำให้รู้สึกเคลิ้มๆทำให้ลืม แล้วเขาจะต้องลืมอะไรกันนักหนา นายไม่รู้อะไร เด็กพวกนั้นเขาคุยกันว่าเขาอยากลืมที่ถูกพ่อด่าถูกแม่ตีถูกพี่ป้าน้าอาว่าต่างๆนานาว่าเรียนก็ไม่เก่งไม่ขยันแถมทำอะไรก็ไม่ถูกใจจึงโดนด่าเป็นประจำพอได้มาสูดมาดมหรือมาเสพยาพวกนี้แล้วทำให้ลืมลืมไปได้ แล้วมันจะดียังไงลืมตอนนี้เดี๋ยวพอสั่งยาก็นึกออกอีกอะแล้วมามั่วสุมกันอย่างเงี้ยกลับบ้านไปก็โดนอีกแล้วจะได้อะไรขึ้นมานะ อ้าวนายไม่รู้อะไร บางคนเขาบอกว่าประชดพ่อแม่ที่ด่าดีนัก ไม่มีใครรักเขาเลยก็ไม่รู้จะทำดีไปเพื่อใครจึงมามั่วสุมอยู่ที่นี่อย่างน้อยก็ไม่มีใครด่าอย่าทำอะไรก็ได้ไม่มีใครมาจุกจิกกวนใจ นายจะไปดูไหมเดี๋ยวก็มากันแล้ว ไม่เอาหรอกไม่ชอบเราเคยเห็นแต่คุณคุณที่บ้านของเรารักใคร่กลมเกลียวกันช่วยแม่เลี้ยงน้องดูแลบ้านตกค่ำก็คุยกันบ้างดูทีวีกันบ้างหัวเราะเฮฮาดูแล้วมีความสุขพวกเด็กๆที่บ้านของนายน่ะเขาหัวเราะกันบ้างไหม ไม่เคยได้ยินเลยเราได้ยินแต่เสียงทะเลาะกันเสียงดุเสียงด่าเสียงขว้างปาข้าวของเสียงตีไม่เคยได้ยินเสียงคุยกันดีๆหรือเสียงหัวเราะอย่างที่ว่าเลยขนาดเราร้องทักแล้วทักอีกเขาก็ไม่สนใจ เฮ้อ จริงนะถ้าเราได้ยินเสียงที่นุ่มนวลคุยกันดีๆเสียงหัวเราะเสียงที่แสดงให้รู้ว่าทุกคนรักใคร่กันเราคงสบายหูและมีความสุขไม่ต้องแอบเวลาได้ยินเสียงปึงปังโครมคราม แจ็คและผมต่างจับแมลงกินกันเงียบๆผมไม่รู้ว่าแจ็คคิดอะไรแต่ผมคิดว่าผมรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในบ้านหลังนี้ขนาดจิ้งจกยังรู้สึกปลอดภัยแล้วเด็กๆในบ้านจะไม่รู้สึกยิ่งกว่านี้หรอ จ็อก เราขอมาอยู่บ้านนายด้วยได้ไหมเราชอบเพราะสงบดีเข้ามาทีไรรู้สึกอบอุ่นยังไงไม่รู้อยู่บ้านโน้นเราต้องคอยแอบทุกทีถ้าเด็กๆเห็นเข้าจะไล่จับหรือเอาหนังสติ๊กมาไล่ยิงเราหนาหนาหนาขอเราอยู่ด้วยนะ ผมหันหน้าไปมองแจ็คเห็นทำตาละห้อยก็อดสงสารมันไม่ได้ มาสิ บ้านเนี้ยน่าอยู่จริงๆด้วยนายมาเราก็จะได้มีเพื่อนคุยแล้วนายจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเหมือนเราเด็กๆบ้านเนี้ยใจดีบางวันยังเอาข้าวสุกใส่จานมาวางให้เราเลยเราก็ช่วยจับแมลงให้เป็นการตอบแทน ขอบใจมากเพื่อน ตอนนี้เราสองคน เอ้ยสองตัวอิ่มจนพุงกางแล้ว จึงได้แต่มองแมลงที่บินไปมาอย่างเพลิดเพลิน เฮ้อ บ้านที่มีความรักเนี่ยรู้สึกอบอุ่นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยขนาดเพื่อนผมมาอยู่เดี๋ยวเดียวนะ มันยังรู้สึกแล้วผมล่ะอยู่มาตั้งนานจะไม่รู้สึกได้ยังไง
จ๊อกรำพึงในใจพร้อมกับหลับตาลงอย่างเป็นสุขเสียงเพลงจากวิทยุจบลงแล้ว ทันใดนั้นจ๊อกก็ได้ยินเสียงใครอ่านอะไรดังเจ้ยแจ้วน่าฟังเหลือเกิน และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวนั้นเรามาอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ กดปุ่มเนื้อหาเพิ่มเติมที่อยู่ทางด้านขวาได้เลยค่ะ เราลองมาดูการแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันนะคะ และในเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ว่าการที่คนภายในครอบครัวคุยกันดีๆทำให้บุคคลภายนอกได้ยินแต่เสียงนุ่มนวลจึงทำให้รู้สึกว่าภายในบ้านนั้นมีความน่าอยู่ แต่ถ้าภายในครอบครัวนั้นมีแต่เสียงทะเลาะกันก็จะทำให้รู้สึกว่าบ้านนั้นไม่มีความอบอุ่น เราลองมาช่วยกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าระหว่างครอบครัวจ๊อกกับครอบครัวแจ็ค ครอบครัวไหนที่น่าอยู่และอบอุ่น เพราะเหตุใด
เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ครอบครัวที่น่าอยู่ก็คือครอบครัวที่จ๊อกอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นครอบครัวที่พี่น้องรักกันและมีแต่ความอบอุ่น และเพื่อความเข้าใจมากขึ้นเรามาดูตัวอย่างการแสดงความคิดเห็นอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ และในระหว่างทางที่กิ่งกับกล้าวกำลังกลับบ้านทั้งสองก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากบ้านหลังหนึ่ง
อุ๊ย พี่กิ่งได้ยินเสียงอะไรไหม ดูสิ เสียงดังเชียว
ก็เสียงแม่กับลูกกำลังทะเลาะกันนะสิ
เราเดินผ่านทุกวันก็ทะเลาะกันทุกวันเลยนะ
ใช่ ดูแล้วครอบครัวนี้ไม่มีความอบอุ่นเลย ดูอย่างบ้านนี้สิดูอบอุ่นเชียวแม่กับลูกกอดกัน
จริงๆด้วยดูอบอุ่น
ถ้าเป็นกล้าวกล้าวอยากจะอยู่ครอบครัวไหนล่ะ
ก็ครอบครัวที่แม่กับลูกรักกันน่ะสิ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่ไงล่ะ ใครเห็นก็อยากอยู่ อีกอย่างนะ ก็สบายหูด้วย
ใช่พี่ก็อยากอยู่บ้านที่มีแต่ความรักแบบนี้เหมือนกัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย การแสดงความคิดเห็นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในคาบนี้เวลาก็หมดแล้ว ส่วนในครั้งหน้านั้น เรามารู้จักกับเรื่องความรักในบ้านกันบ้าง วันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ